สวัสดีครับผมตะหนุ่มโซลาร์เซลล์ครับผมวันอาทิตย์นะวันหยุดนะครับ อ่ะช่วงนี้นะครับก็ฤดูฝนแล้วนะครับก็จะมีปัญหาในเรื่องของ เอ่อแสงแดดนะครับเราชาวโซลาร์เซลล์นะครับพี่น้องเฮานะครับ ถ้าไม่มีแสงแดดก็ผลิตไฟไม่ได้นะครับผมเนาะ อ่านะครับผมก็จะเป็นปัญหาอยู่นิดนึงนะสำหรับหน้าฝนนะครับอ่า วันนี้นะครับเดี๋ยวเอา ATS มาต่อแล้วก็ทดลองใช้งานดูนะครับเพราะว่าแกะกล่องรีวิวไปแล้วนะ นะครับคลิปที่แล้วนะอ่าคลิปนี้นะครับเดี๋ยวมาลองต่อใช้งานดูนะครับ อันนี้ผมบอกก่อนนะผมไม่เคยใช้งานเลยนะครับอันนี้ผมก็ดูมาจากเอ่อ YouTube เหมือนกันนะครับดูพี่ช่างเพื่อนๆนะครับรีวิวเอาไว้นะครับ วันนี้นะครับจะใช้ ATS ตัวนี้นะนะครับหกสิบสามแอมป์นะครับผม รับไฟตั้งแต่สองร้อยยี่สิบโวลต์ เอ ซี ถึงหกร้อยเก้าสิบโวลต์ เอ ซี นะครับผมนี่นะ นะครับยี่ห้อนี้เลยนะครับผมเนาะ อ่ะ นะครับก็ การต่อก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรนะ ก็มีแค่ ฝั่งทางนี้นะครับ Input นะครับจะเป็นซอส A นะครับฝั่งทางนี้ก็ Input เหมือนกันนะครับจะเป็นซอส B นะครับเนาะ การต่อก็ง่ายๆนะครับก็มี อาร์ เอ็น นะครับมี Line กับ Neutral นะครับต่อมานะครับผมเนาะก็แยกสี่ร้อยแล้วอันนี้ก็จะเป็น R นะครับ อันนี้ก็จะเป็น N Neutral นะครับผมเนาะข้างล่างก็เหมือนกันซอส B เหมือนกันนะครับ ก็จะเป็น เอ่อ line กับ neutral นะครับส่วนฝั่งนี้นะครับฝั่งนี้นะฝั่งนี้นะครับเป็น เอ่อเป็นตัว ต่อขนานไฟมาเลี้ยง magnetic ที่มันอยู่ข้างในให้มันทำงานนะครับเพื่อให้มันสั่งตัวนี้นะครับตัวแดงๆนี่ขึ้นลงขึ้นลงนะครับผมเนาะ นะครับก็จะมี บี อาร์ บี เอ็น นะครับผมนี่นะ บี อาร์ บี เอ็น ก็ต่อตามนี้เลย บี อาร์ ก็นี่นะครับ บี เอ็น ก็นี่นะก็ต่อมาเชื่อมต่อมานี่เลยขนานมาเลยนะครับผมเนาะอย่างที่ผมต่อไว้แล้วนะครับก็แยกสีอย่างชัดเจนนะ นะครับถ้าเป็น R ก็ใช้สีน้ำตาลนะครับ N ก็ใช้สี ออกฟ้าๆนี้นะครับผมเนาะ อ่าก็ไม่มีอะไรนะครับผมเนาะอ่ะ วันนี้นะครับเดี๋ยวจะทดลองนะทดลองอันนี้จะเป็นซอส A นะครับอันนี้จะเป็นซอส B นะ ซอส B นะครับ ซอส A นะครับ สมมุตินะสมมุติว่ามันเป็นไฟหลักนะครับนี่นะครับอันนี้เป็นไฟหลักอันนี้เป็นไฟรองนะครับไฟรองในที่นี้นะครับเดี๋ยวจะเปิดตัวสำรองเป็นไฟ เอ ซี ก่อนนะ อ่าเปิดครับ อ่าดูนะครับ อ่าไฟติดนะครับไฟติดนะอ่าไฟติดนะ อ่า ทีนี้นะครับ สมมุติว่า ไฟจาก แบตเตอรี่อะไรก็แล้วแต่นะครับเวลาเราชาร์จเต็มแล้วเนาะชาร์จเต็มแล้วนะครับสมมติว่าเราชาร์จเต็มทุกอย่างนะครับไฟมา แปลงไฟอะไรเรียบร้อยแล้วมาก็สมมติว่าไฟมานะอ่าสังเกตนะครับสังเกตนี้นะอ่า อ่าเห็นไหมครับ อ่าถ้าไฟมาปุ๊บถ้าไฟ ที่เราตั้งเป็นตัวหลักนะครับมาปุ๊บเนี่ยนะครับมันก็จะขึ้นไปหา ซอส A นะครับสวิตช์มันก็จะสับไปที่ซอส A นะครับ เราจะปิดตัว ซอส B ก็ได้นะครับไม่มีผลอะไรนะอ่าเดี๋ยวผมปิดให้ดู อ่าเห็นไหม ไม่มีผลนะครับ magnetic ไม่ทำงานนะครับผมไม่ทำงานเพราะว่ามันเป็นตัวสำรองไฟจากตัวหลักมันมาอยู่นะครับมันก็เลยไม่ทำงานนะอ่าสมมติว่าเอาขึ้นนะอ่าเอาขึ้นนะครับสมมุติว่า อ่าทีนี้นะครับสมมุติว่า แบตหมดนะครับแบตหมดนะครับพลังงานหมดไม่มี ไฟมาแปลงให้กับอินเวอร์เตอร์เรานะอ่าสมมติว่าดับนะครับดับปุ๊บ อ่าเห็นไหมครับ ไฟมันก็จะสลับมาแหล่งจ่ายที่ไอไฟมันก็จะสลับมาซอส B นะครับเห็นไหม อ่านี่นะครับถ้าเราดับ ถ้าเราดับซอส B เลยถ้าไฟดับปุ๊บ มันก็ดับเลย อย่างนี้นะครับผมมันก็ดับเลยนะ นี่เห็นไหมครับ อ่าทั้งสองแหล่งจ่ายดับนะครับ อ่า สมมติว่าไฟมาอ่าสมมติว่าไฟมาอ่า ไฟไฟจากไฟแบตเตอรี่ที่แปลงเป็นอินเวอร์เตอร์แล้วก็แปลงจากไฟ อินเวอร์เตอร์แล้วกันเนาะไฟ อ่ามันมาปุ๊บ เห็นไหมครับ นี่เห็นไหมแป๊บเลยนะครับผมอ่า สมมุติว่าการไฟฟ้าก็มาปุ๊บมันก็จะไม่สลับลงมานะมันจะไม่สลับนะครับ เพราะว่าแหล่งจ่ายที่หนึ่งเนี่ยมันจะยึดแหล่งจ่ายที่หนึ่งนะครับไฟมา ไฟมาปุ๊บมันก็ถ้ามันอยู่ในซอส B นะครับมันก็จะเด้งขึ้นไปซอส A นะ อ่าถึงแม้ว่าซอส ซอส B เนี่ยไฟจะดับก็ตามนะครับถ้าไฟตัวนี้มามันก็จะไปอยู่ที่ซอส A นะ อ่าน่าจะเข้าใจนะครับอธิบายอย่างละเอียดแล้วนะ อ่านะครับผมผมจะไม่อธิบาย ซ้ำอีกนะครับผมเนาะเพื่อนๆก็น่าจะเข้าใจนะครับถ้าเกิดว่าไม่เข้าใจก็ย้อนกลับไปดูแล้วกันนะครับอ่าขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ